สายังสวัสดิ์ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การ cast เกม Shank ทู นะครับ โอ้โห ซึ่งเป็นเกม สอง มิติเดินตะลุยด่านคล้ายๆ Metal Slug ที่เราเคยเล่นกันในสมัยก่อนนั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็เล่น Shank ภาคแรกแล้วหรือไม่ก็คือยังไม่ได้เล่นครับ เปิดมาผมอยากเล่นภาคสองผมก็เล่นภาคสองเลยครับ เป็นเกมที่ค่อนข้าง สิบแปด บวกนิดนึง เป็น สิบแปด บวกยังไงไม่ได้แบบอาลามกอนาจารนะ เป็นเกมที่ค่อนข้างโหดซาดิสเล็กน้อยเลยทีเดียวนะครับ เราก็มาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า ผมได้ survey ไปนิดหน่อยแล้วนะครับ เราเล่นในระดับ normal กันดีกว่าครับ ด่านใน survey ในด่านแรกไปแล้วก็คือ The Dark Road Home นะครับ ซึ่งแปลว่าทางกลับบ้านที่มืดมิด เพราะว่าการไฟฟ้านี่เขาไม่ได้มาติดไฟให้ก็คือหมู่บ้านผมน้ำไฟไม่ถึงเองไม่ใช่ครับ มันเป็นชื่อด่าน เราก็มาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับ ในด่านที่ชื่อว่า The Dark Road Home นะครับ เราก็เลือกเลือกอาวุธไปครับ มีดหาหน้าไม้ มีดสั้นดึกใส่หัวคนลูกน้อยหนาเหล็กพิฆาตมหาปลัย และตัวละครเราไม่ต้องเลือกมากครับเพราะที่เหลือล็อกครับ เราเล่นได้แต่เช็คตัวเดียวเท่านั้นครับ เราก็เริ่มลุยกันเลยดีกว่า เกมนี้ก็ต้องยอมรับว่าเป็นเกมที่แก้เครียดได้อย่างดีเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีอะไรทำหรือว่างๆไม่อยากทำอะไร หรืออยากจะหาอะไรทำก็เกมนี้ครับน่าสนใจจริงๆ เริ่มด้วยก็คือตัวเอกขี่รถ shuttle bus มานะครับ เพื่อจะเดินทางไปที่ไหนสักแห่งหนึ่ง ดื่มเหล้าย้อมใจซะหน่อยนะเนี่ยคิดถึงเพื่อนๆจริงเลย เฮ้ยหยุดเว้ยหยุดหยุด หยุดลงมาจากรถผมขอโทษด้วยให้ผมพาไปเลยเอาเดี๋ยวผมให้ตังค์ มึงลงมานี่เลยนะ จงดูลงไปจากรถนี่คือการปล้น ลงไปได้ไงอ่ะเหล้ายังกินไม่หมดเลยไอ้นี่รู้สึกเจอเปรี้ยวเหลือเกินนะ กูบอกให้ลงจากรถไงอ้าวไม่ฟังกูนี่แน่กูคนใต้นะคนใต้แล้วไงวะเรื่องอะไรมาปัดเหล้ากูวะเนี่ยมึงเสือกผิดคนแล้วรู้จักไหมซิลเวสเตอร์สโตโลนแลมโบ้เก่านะเนี่ย เรามาเริ่มเล่นกันเลยครับการคลิกซ้ายเป็นการฟันนะครับปึ๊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 บคลิกขวาเป็นการดึกโยนมีดสั้นนะครับปึ๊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 บ spacebar คือกระโดดนะครับ ดับเบิลยู เอ เอส ดี ก็คือการเคลื่อนไหวทั่วไปซ้ายขวาหน้าหลังขึ้นลงนะครับโอ้โหมันโทรเรียกเพื่อนมาแล้วครับปุ๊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 บ ก็คือจะมีการสอนเล่นครับสำหรับด่านแรกปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่ได้ยากอะไรมากมายครับ นี่ครับรู้ยังครับทำไมสาเหตุเกมนี้มันสิบแปดบวกครับ เกมมันโหดได้โล่จริงๆนะครับ นี่ครับปุ๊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 บเดี๋ยวว่าเลือดฟงแบบกระจายสุดตีนมากนะครับเราก็เริ่มมาลุยกันเลยดีกว่าครับปั๊บปั๊บปั๊บเอาอะไรซ่อมรถอยู่เลยเฮียเอ้ยผิดทางผิดทางปุ๊บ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  ปุ๊บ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 ฟันโอ้ยขาขาดไปเลยครับปุ๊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 บยังอยู่อีกแล้วเนี่ย ไปนะครับเราลุยกันต่อเลยนะครับกับนายชัก หน้าเหมือนซิลเวสเตอร์สตอลโลนที่เล่นหนังแรมโบ้สี่ภาคแล้วก็ The Incredible อีกสองภาคนะครับแม่ หนังสองเรื่องนี้ก็มันสะใจวัยรุ่นจริงครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเกมแม่งโหดได้ใจจริงครับปุ๊บ ปุ้มครับ ปุ๊บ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 มามา ปุ๊บปุ๊บ แทงแทงแทง อะไรอะไรมึงอะไรอะไรเล่าปุ๊บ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  เฮ้ยชอบแทงนี่นี่ทุบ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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนทุบอุ้ยมึงมึงยุ่งอะไรกับกูเล่าอืออืออือ นี่โอ้ยโดนโดน อือเล่นกับศพเล่นกับศพเล่นกับศพบล็อก มึงอะมึงอะไม่น่าเลยนะไม่น่าเลยนะปุ๊บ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  ขึ้นมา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 กูจะฆ่ามึงกูจะฆ่ามึงกูจะฆ่ามึงไอ้เชี่ยปุ๊บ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 อ๋อเราสามารถเล่นกับศพเพื่อทำ hit combo เพื่อเก็บแต้มได้ด้วยนะครับอือหือซึ่งไม่รู้ว่า score hit combo จะไปทำเตี่ยอะไรได้นะครับเกมนี้แล้วก็กด F นะครับเป็นการเก็บของนะครับ ขวดเต้าอย่างนี้เป็นการยาเพิ่มเลือดนะครับต้องเติมแอลกอฮอล์ให้กับเส้นเลือดสักนิดนึงอ่ะคนใต้กำลังดื่มเหล้านะครับตอนนี้ก็คือเราต้อง ใช้อาวุธหนักครับโดยการกด shift ครับก็คือนี่ครับปึ๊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 บ แทงแม่งเลยปึ๊บ หัวขาดไปซะไอ้เหี้ย อะไรอะไรอะไร อือซึบ อืออือ ฟันหัวให้ขาดเล่นกับศพมีอะไรเปล่าล่ะ วืบฟึบเอาอีกครับ ฟันหัวให้ขาด อะไรอะไรอะไรมีโล่ใช่ว่ามึงจะเก่งนะเฮ้ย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 อะไรอะไรมึงอะอะไรเออเออเออกูขอโทษกูขอโทษอือกูขอโทษกูขอโทษเล่นกับ ศพไป อะไรเล่าไอ้นี่เนี่ยมึง เออหัวขาดไปซะไอ้สัตว์เอาโหไม่ตายด้วยพ่อมึงเป็นคนเหล็กแล้วไงวะเนี่ย วิฟึบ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  มาดิมาดิ อะไรอะไรอะไร แทงแทงแทงแล้วก็ต่อยอืมอืมนี่นี่ นี่เจ็ดฮิต เฮ้ยเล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 ยกินขวดเหล้าก่อนกินเหล้าย้อมใจสักนิดนึงเพื่อแอลกอฮอล์ให้กับเส้นเลือด ไปลุยต่อกันเลยครับ ปึ๊บไหลมาตรงนี้ตรงนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับเราก็แค่โยนมีดไปให้โดนถังแก๊สที่มัน กำลังรออยู่ปึ๊บแค่นี้ครับแล้วก็โยนครับแล้วก็ปึ๊บ ใช่ครับเราก็ลุยต่อได้เลยปึ๊บนี่ก็โดนเหมือนกันครับง่ายๆครับสบายๆครับสำหรับตรงนี้เป็นเกมแก้เครียดชั้นดีเลยครับไม่มีคำว่าโอ้โหผ่านยากชิบเป่งไม่มีครับเกมนี้ผมรับประกันได้หรือเปล่าไม่รู้ผมเล่นแค่ด่านเดียวผมก็มัวไปเรื่อยครับแหมเกมนี้ก็ต้องเกมแก้เครียดอย่างเดียวแบบซาดิสได้ใจจริงสิบแปดบวกแต่ผมว่าน่าจะเปลี่ยนชื่อพระเอกจากเปลี่ยนชื่อชักกลายเป็น เช็คเอ้ยจากเช็คไปชักไม่ใช่ จากเช็คกลายเป็นแลมโบ้นะเพราะแม่งหน้าเหมือนซิลเวสเตอร์สตอโลนมากเลยอะและแถมโหดสะใจด้วยนะ ปึ๊บปึ๊บอะไรแล้วอะไรแล้วมึงอะไรแล้วเอาไปแดกมึงมึงมึงเกี่ยวอะไรเนี่ยโยนโยนทิ้งครับโยนทิ้ง มีแทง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  แล้วทุ่มแล้วทุ่ม ปึ๊บตามมาถึงนี่ปุ๊บปุ๊บแล้วก็ฟันคอขาดแม่งเลยตัวคือ อีมึงมึงมึง combo มึงยัง combo อีกทีนึงปาดคอแม่งเลยยุ่งเลยกูสัตว์เอ้ยมึงไม่รู้จักแล้วกูแลมโบ้เก่านะเฮ้ยเล่นมาสี่ภาคแล้ว The The Expendable อีกสองภาคแล้วจะมีกำลังจะมีภาคสามซะด้วยเย้เช่แม่งโหดจริงเลยตัวเหี้ยอะไรปุ๊บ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 โชเชโชเชโชเช อ่าเรียบร้อยครับเราเล่นอย่างโปรเลยนะครับ เราเล่นไปรอบหนึ่งแล้วทำให้ความสามารถในการเล่นผม สุดยอดมากยิ่งขึ้น โยนนี่ครับ เออเออเออเฮีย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 แม่งมีปืนโกงโกงกูสัตว์ทุ่มแม่งก่อนนะครับปุ๊บ ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  อะไรอะไรมึงยุ่งอะไรด้วยเราอยู่นิ่งๆก็ดีอยู่แล้วขึ้นมาขึ้นมามึงอะ อะไรอะไรอะไร โอ้ยมึงโอ้ยเกมแม่งโหดสะใจจริงๆครับ นี่ก็คือเป็นหน้าเหมือนคนขับรถเราเลยนะเนี่ย ถังแก๊สนี่เราจะเก็บไว้ทำไมครับเปลืองครับทำลายทิ้งครับ ระดับนี้แล้วลูกพี่ผมคือแลมโบ้ครับสำหรับนาย เช็คคนนี้นะ เรียกมันแลมโบ้ดีกว่าเช็คแม่งเรียกยากจังเลยเหมือนกูกำลังติดหนี้แบบอยากจะใช้เช็คเนี่ยเหลือเกิน อ๋อโจรใต้ครับเราต้องช่วยผู้ประสบภัย นิดนึงครับมามาลุยกันต่อเลยปุ๊บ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 โจเตโจเตฟันหัวขาดโจเตโจเตปุ๊บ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 มึงอ่ะมึงอ่ะฟันหัวขาดอีกทีนึงครับ แม่งเก่งจริงเลยหัวไม่ขาดด้วยปุ๊บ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  ชิบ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  ปุ๊บปุ๊บนี่ปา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  ปึ๊บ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 ฟันฟันฟันแทง มึงก็อีกคนเหรอเนี่ยทุ่มไป มาเล่นกับมันสักหน่อยครับ ลุกขึ้นมาครับ แทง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 ต่อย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 ตุยตุยตุยกระแทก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 เลย บิ๊กโคล่ามาแล้วลูกพี่ใหญ่มาครับลูกพี่ใหญ่มา กด F นะครับเพื่อให้รถที่อยู่ข้างบนหัวเรานะครับตกมาทับหัวมัน ก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับแล้วก็กดเลยครับ ปุ๊บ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 แล้วก็โยนมีดใส่มันครับ เนี่ยครับ ง่ายๆง่ายๆแค่นี้มันก็ตายแล้วครับ ไม่ยากครับไม่ยากไม่ยาก แล้วก็เดินไปช่วยผู้ประสบภัยภาคใต้นิดหนึ่งปุ๊บขอบคุณมากครับผมให้นี่เป็นของตอบแทนโอ้โหมึงให้เรื่อยถ้ามึงมีเรื่อยขนาดนี้กูว่ามึงฆ่าพวกมันเองไม่ดีกว่าเหรอเปลืองมือกูทำไมวะเนี่ยไอ้ห่าแม่งใช้คนนะเนี่ย โอ้โจรใต้กำลังกินเหล้ากับสูบยาครับแหมไม่ไม่ห่วงสุขภาพคนอื่นเลยตรงนี้มันก็จะสอนให้เรากดชิปและ E ครับเพื่อเป็นการทำอย่างนี้ครับปาดหัวมันเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมึงอ่ะมึงอ่ะไม่น่ารอดใช้ปืนยิงไกลอ่ะเก็บมันก่อนแล้วกัน จึ๊กอะไรอะไรอะไรมึงอะไรมึงอะไร เนี่ย มันมีตัวอะไรอีกล่ะปึ๊บปึ๊บไม่มีนี่หว่า เราลุยกันต่อเลยนะครับ เราลุยกันต่อเลยกันนาย เช็คอ่อยเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บกินเหล้าย้อมใจสักนิดนึงปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้ก็เป็นการให้กลิ้งตัวหลบนะครับ กดชิปและดีนะครับ เป็นการกลิ้งตัวหลบศัตรูปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไม่ยากครับ เรายืนรออยู่ตรงนี้แหละครับ ปึ๊บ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 ผลักมันตกลงไปครับปึ๊บปึ๊บกลิ้งกลิ้งกลิ้งตัวหลบครับกลิ้งตัวหลบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บกลิ้งตัวหลบก็กลิ้งตัวหลบง่ายๆครับ สบายสบายครับนี่ครับเนี่ยเกมที่สิบแปดบอกว่าเหตุนี่แล้วมันโหดแล้วมันโหดมันโหด ปึ๊บปึ๊บกลิ้งตัวหลบครับง่ายๆครับง่ายๆไม่รู้มันโดดมาจากจอไหนก็ไม่รู้ครับมั่วชิบเป่งเลย กันได้เว้ย มึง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 อะไรมึงอะไรมึงอะไรอะไรแล้วอุ้ยเกะกะจริง แล้วก็ไปอย่างสบายๆนะครับตรงนี้กระโดดปึ๊บปึ๊บปึ๊บใช้ทักษะไม่มากเอ๊ะเลย กด F เป็นการเก็บของเหมือนเดิมครับอย่างที่ว่าอย่างที่พูดให้ฟังแหมออกราวเลย อ่าแล้วก็แจกน้อยหนาให้มันสักลูกหนึ่งน้อยหน่อยอีกลูกหนึ่งน้อยหน่อยอีกลูกหนึ่ง อ่าสัตว์ออกไม่ได้แล้วเปลืองระเบิดชิบเพลงไม่เป็นไรหรอกครับเดี๋ยวข้างหน้ามีให้เก็บ ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  อะไรเล่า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 มึงอ่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่าอย่าหันหลังอย่าหันหลังให้ศัตรูอย่าหันหลังให้ศัตรูเฮ้ยเกมแก้เครียดชั้นดีนะครับแหมผมเล่นมาขนาดนี้ผมอยากจะเล่นให้จนจบไปเลยเนี่ยจบเกมนี้ไปเลยเนี่ยมันจริงๆแก้เครียดได้สตีนมากอือหือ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 มึงจะสู้กูเหรอกูแลมโบ้เก่านะเฮ้ย อ๋อ ปึ๊บปึ๊บ ลาซออ่านี่คือบอสของเรานะครับที่เราต้องไปสู้ด้วยกินยาเพิ่มเลือดสักนิดนึง อ้าวเฮ้ยระเบิดมีให้กูแค่นี้เองเหรอเนี่ย แล้วก็เจอกับบอสของด่านที่หนึ่งแล้วนะครับ ราโซ หัวหน้าโจรใต้กลุ่มแรกนะครับ <laughs> ผมเรียกไปงั้นแล้วครับไม่รู้จะเรียกพวกมันว่าเป็นกลุ่มอะไรกันดีเอ้ย เอ้ยโยนมาแล้วปุ๊บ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 กิ้งหลบกิ้งหลบ ปุ๊บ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  ปุ๊บปุ๊บหลบครับหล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 บ เออเออโดนโดนโดน เออเออโดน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  ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้ยโดนอีกครับ น้อยหนาไปให้มันแดกนิดนึงครับแหม่ เหมือนมันมันมึนแล้วครับมันมึนอย่างนี้ต้องจับครับ ต่อยปลายคางตุ้ยท้องต่อยปลายคางแล้วก็ทุบหัว เสร็จแล้วก็สูตรเดิมครับปุ๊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 บแล้วก็โยนน้อยหนาให้มันแดกสักนิดนึง เอาโดนจับได้ชิบหายชิบหายออยออยม้ามแตกม้ามแตก ไม่เป็นไรครับเลือดเรายังห่างกับมันเยอะ อะไรอะไรอะไรโอ้ยโอ้ยโอ้ย อีอีปาดปาด ปาดปาด ปาด ปาด โอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย มึงมึงอะไรเนี่ยปุ๊บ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 อ้อย ปุ๊บปุ๊บเออไอเชี่ยกูกำลังจะตาย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ้า กินยาเพิ่มเลือดนิดนึงครับกินยาเพิ่มเลือดก่อนครับ เดี๋ยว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 ปุ๊บปุ๊บหลบ อะไรอะไร ปุ๊บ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 ไม่ยากครับไม่ยากสู้กับบอสไม่ยากครับ เออโอ้ย ปามีดมึงก็ตายแล้วเนี่ยโอ้ยเสร็จกูมึงไอ้โจรตายไอ้โจรตายมึงบุกนักมึงประเทศกูเนี่ยโดนโดนซะหน่อยมึงราดน้ำมันเติมเชื้อไฟมึงเอาไปแดกเป็นชิ้นเนื้อไปซะ เท่จริงๆเลยแลมโบ้กู แหม รถ shuttle bus ยังอยู่แล้วเนี่ย โอ้พี่ครับขึ้นมาเลยครับอ่าวมึงเป็นคนใต้แต่เมื่อไหร่มั่วแล้วมั่วแล้วภาคมั่วแล้วกูเดี๋ยวอ้าวเราลุยกันต่อนะครับไม่รู้จะไปทางไหนต่อโอ้พี่น่าคุ้นมากเลยเคยเล่นหนังเรื่องอะไรหรือเปล่าเนี่ยผมว่าผมเคยเห็นนะแรมโบ้ โอ้โหพี่เล่นหนังโหดมากเลยพี่ชื่อซินเวสซินเวสเตอร์ตาโลหรือเปล่ามึงยังถามอีกแล้วเนี่ยมึงเคยเห็นอาโนชวาสเนเกอร์เล่นแรมโบ้หรือเปล่าโอ้โหไปเรื่อยแล้วไปเรื่อยแล้วตอนนี้แล้วก็ผมจะพาพี่กลับนะแต่ผมคิดราคาเต็มนะโอ้โหขนาดมึงช่วยกูกูช่วยมึงนะเนี่ย โอ้โหนี่ครับน่าจะเป็น ตัวช่วยของเกมนี้กันเลยทีเดียวครับแมกนัสนะครับไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่าพ่อผมไม่ใช่คงจะต้องขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เราลุยกันเลยดีกว่าอือหืออ๋ออ๋ออ๋อรู้สึกว่าตัวโกงของเราจะแบบมีอาการโรคหัวใจนะครับ ดูสิครับหอบเลยครับหัวใจพองอยู่ด้านนั้นหัวใจอยู่อีกด้านหนึ่งเฮ้ยหมอแม่มึงจบอะไรมาเนี่ยมึงจบหมอจริงป่ะเนี่ย ผมอยากบอกคุณให้คุณไปหาที่หมอที่โรงพยาบาลนะครับแต่อย่าไปวุฒิศักดิ์นั่นรักษาหน้าอ๋อขอบใจมากนะอือหืออ่าเราก็จบไปแล้วนะครับกับด่านที่หนึ่ง The Dead Road Home นะครับ ทางกลับบ้านที่มืดมิดนะครับเย้เจอกันต่อไปคลิปหน้าครับ